Noble Audio รุ่น Knight ใช้เจ้าตัวหูฟังของเขานะครับ สวยมากนะครับ เป็นอะคริลิก tweeter เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เป็นแบบโลโก้ Noble นะครับ ตัวหัวของเขาเนี่ยเป็น balance ซี มาให้เลย กล่องก็เปิดอลังการ นี่เป็นไงเขาจะให้ซองเป็นซองผ้ามานะครับสำหรับใส่หูฟัง Noble นั่นเองนะครับ กล่องใส่จุกหูฟังเป็นโล่อัศวินเลยนะฮะ เปิดโล่ออกมาปุ๊บ นี่ครับ จุกมาครบทุกไซส์มาครบทุกแบบเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะเขาทำมาสาม driver ครับ แต่ไม่ใช่ไฮบริดธรรมดานะครับ แต่เป็นถึง tribrid มีการผสมผสานด้วย driver นะครับถึง สาม ชนิด มี หนึ่ง Dynamic ขนาด สิบมิลลิเมตรแล้วก็มี หนึ่ง บี เอ แล้วก็อีกตัวนึงนะครับ Piezo Driver ครับ ตัวเบสของเขานะครับ มาชัด Impact ดีนะครับ แต่ไม่ได้ลูกใหญ่โตหรือดุดันจนเกินไป เสียงสูงนะครับ เป็นประกายมาเลยนะครับ ระยิบระยับ ถ้าคุณเป็นคนที่ฟังเพลงร้อง Vocal Anime J-pop K-pop Acoustic Jazz Classic ตอบโจทย์หมดเลยครับ ทีนี้ผมบอกเลยว่ามันเกิดมาเพื่อคนไทยเลยแหละ